ค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการคิดบวกนะคะ รายการที่นำเสนอเรื่องราวดีๆ วิธีคิดบวกๆแล้วก็แรงบันดาลใจ อยากให้ท่านผู้ชมได้รับรู้เรื่องราวดีๆ ตั้งแต่ตื่นเช้ามาแบบนี้นะคะ รับพลังบวกก็จะทำให้เรามีความสุข มีความสบายใจในการเริ่มต้น วันใหม่ของเราในแต่ละวันด้วย คิดบวกของเราในวันนี้มาอยู่กับคนที่ได้รับรางวัล การันตีความเป็นคนดี คนเสียสละมากมายมาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กนักเรียนนะคะ จนปัจจุบันนี้ทำงานเป็นอาจารย์แล้วกำลังศึกษาในระดับชั้นปริญญาเอกแล้วเนี่ยก็ยังได้รับรางวัลอย่างต่อเนื่องด้วยผลงาน อันนี้รางวัลที่ได้เนี่ยไม่ได้เพราะว่า ไปซื้อหรือไปหาอะไรอย่างนี้มานะคะ แต่เป็นรางวัลที่คนเขาเห็นถึงความเสียสละความทุ่มเทความมุ่งมั่นในการทำให้เกิดประโยชน์ ต่อส่วนรวมต่อสังคมต่อผู้อื่น จึงมอบรางวัลสารพัดรางวัล ไม่ว่าจะเป็นรางวัลเยาวชนดีเด่นจากสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์มาตั้งแต่ปี 52 รางวัลลูกที่มีความกตัญญูอย่างสูงกับแม่ รางวัลอะไรต่างๆ มากมายจนกระทั่งถึงล่าสุดขนาดโตเป็นผู้ใหญ่ขนาดนี้แล้ว ยังได้รับรางวัลอาสาสมัครดีเด่นแห่งชาติเลยนะคะ จากสภาสังคมสงเคราะห์ด้วย วันนี้เราอยู่กับอาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยเกริกค่ะ อาจารย์ปอนหรือว่าอาจารย์กิตติศักดิ์หนูชัยแก้วค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ
ว่าอาจารย์รางวัลเยอะมาก
ครับ
โล่เต็มบ้านเลยไหมคะอาจารย์
ก็นิดนึงครับ
เห็นบอกว่าอาจารย์ปอนเนี่ยถือว่าเป็นตัวอย่างของเด็กที่คิดดี โดย เป็นกลุ่มของเด็กที่เป็นลูกไม้หล่นใต้ต้นใช้คำนี้ได้ไหม
ครับ ได้ครับ <laughs> ได้ครับ
ได้เลยเพราะว่าอยากให้อาจารย์ปอนเล่าให้ฟังว่า หลาย ๆ คนอาจจะ ชื่นชมอาจารย์ในเรื่องของบุคลิกภาพของความเป็น ผู้นำเป็นคนช่างพูดแบบมีสาระนะคะไม่ได้แบบคนช่างพูดแบบไร้สาระอะไรเรื่อยเปื่อยไม่ใช่ เป็นคนพูดจามีเหตุมีผล พูดจาเป็นหลักเป็นการ แล้วก็มีบุคลิกที่มีความเป็นผู้นำ เห็นบอกว่าสิ่งเหล่านี้ มีแรงบันดาลใจมาจากคนสำคัญเหมือนกัน
ครับ
มีแรงบันดาลใจมาจาก
ครับก็มาจากคุณพ่อและคุณแม่นะครับ
คุณพ่อและคุณแม่
ก็ด้วยความที่เราได้รับ เขาเรียกว่าความเป็นผู้นำนะครับเราเห็น คุณพ่อเนี่ยคุณพ่อเป็นก่อนหน้าที่ตอนที่เราเป็นเด็กเนี่ยคุณพ่อเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหรือว่าอบต
อบต
ใช่ครับแล้วก็
ค่ะตั้งแต่อาจารย์เด็กๆเลยเหรอคะ
อาจารย์เด็กๆครับผม
อ๋อ ค่ะ
ก็ได้เห็นเวลาแบบมีพี่น้องประชาชนมาขอความช่วยเหลือจากคุณพ่ออย่างเนี้ยครับ
อ่า
คุณพ่อก็ไปเช่น ท่อประปาแตกเสียเนี่ยครับคุณพ่อก็ไปช่วยแล้วก็เหมือนกับว่าถ้ามีปัญหาอะไรเนี่ยคุณพ่อก็จะเป็นคนที่ประนีประนอม หรือเป็นผู้นำที่แก้ปัญหาให้กับชาวบ้าน
อ๋อเป็นคน คือพูดจริงๆนะภาพลักษณ์ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยนะมันจะมีภาพหลายด้านเนาะ
ครับ ครับ
มีภาพลบก็มี
ใช่ครับ
ภาพบวกก็มีได้รับเลือกตั้งมาเพราะว่าเป็นคนที่ทำงานเสียสละเพื่อชุมชนก็มี
ครับ ใช่ครับ
กับกลุ่มมาเฟียอิทธิพลในพื้นที่ซื้อเสียงก็มี
อย่างนี้ ก็มี ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาพูดถึงอบตเราก็จะยังไม่แน่ใจว่าเอ๊ะเขามาทางไหน
ครับ
ของกรณีของอาจารย์นี่คือคุณพ่อแบบ ทำงานเสียสละมาก่อนถึงได้รับเลือกอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ แล้วก็ยิ่งพอได้รับเลือกเนี่ยแหละครับก็ทำงานยิ่งกว่าเดิมอีกครับก็ทำมาตลอด
อืม
คุณพ่อ ผมประมาณปี2540จนถึงปัจจุบันนะครับคุณพ่อได้รับการเลือกตั้งเป็นอบตมาตลอด
ค่ะ เหรอ
ใช่ครับจนถึงปัจจุบันก็คุณพ่อเป็นประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลดินแดง ใช่ครับ
อ๋อน่าภูมิใจมากเลยเนาะแล้วก็ยังทำงานเสียสละคือก่อนที่จะเป็นอบตคุณพ่อก็ทำงานแบบนี้
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
นั่นคือตัวอย่างจากพ่อ
ใช่ครับ
ที่มีจิตเสียสละเพื่อคนอื่นอยู่ตลอดตั้งแต่เราเห็นมาตั้งแต่เด็กซึมรู้สึกตัวเองว่าซึมมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ครับ ครับ ใช่ครับ ผมว่ามันเรื่อยๆนะครับมันออสโมซิสเรื่อยๆมันแบบมันซึมมาเรื่อยๆครับ
เหรอ คือตอนแรกสงสัยว่าเรียกพ่อฉันอยู่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะไม่รู้สึกรำคาญหรือบอกไม่เอาฉันจะไม่ทำแบบพ่อรู้สึกอย่างนั้นไหม
ใช่ใช่ครับ ก็ตอนเด็กก็คิดอย่างนั้นเพราะเรารู้สึกว่าทำไมมันเหนื่อยมันดูน่ารำคาญคนมาเรียกอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่านั่นแหละครับก็คือเป็นเหตุผลที่ทำให้เรามีถึงวันนี้ครับหมายถึงว่าผมคิดว่าเนี่ย
ตอนเด็กๆเนี่ยรู้สึกอย่างนั้น อ่า
พอเราโตขึ้นเรารู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยเรารู้สึกบางทีมันมีสนุกมันมีความสุขกับสิ่งที่ได้ทำอะครับ
เพิ่งจะเข้าใจพ่อ
ใช่ครับ <chuckles> แล้วใช่ครับใช่ครับ
ตอนที่เราเริ่มเป็นคนทำกิจกรรมเหมือนกันอ๋อคุณแม่ล่ะ
คุณแม่เนี่ยครับตอนเด็กเนี่ยครับสิ่งที่เราจำภาพได้คือคุณแม่เนี่ยเป็นประธานกลุ่มออมทรัพย์สัจจะอะครับเมื่อก่อนแล้วก็แบบเหมือน
โอ้แม่นี่ก็แกนนำเหมือนกันนะแกนนำแม่บ้าน
ใช่ครับเหมือนเรื่องบัญชีเรื่องอะไรอย่างเนี้ยครับแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็แบบเวลา15วันหรือเดือนหนึ่งเนี่ยครับก็มีการประชุมก็จะเห็นแบบพี่น้องประชาชนเนี่ยครับก็มาประชุมกันที่บ้านคุณแม่ก็เป็นคนที่เป็นคนหลักอะครับเหมือนเป็นประธานกลุ่มแล้วก็จะนู่นนี่นั่นจัดการอะไรอย่างเนี้ยครับเราก็ซึมซับจากคุณแม่นะครับอย่างเนี้ยครับแล้วก็
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อ๋อ โอ้โหคือทั้งพ่อทั้งแม่เป็นผู้นำ
ใช่ครับ
ชุมชน
ใช่ครับ
ทั้งสองคนเลย
ใช่ครับ
กับแม่รู้สึกเหมือนกับพ่อไหมว่าแบบ
คุณแม่
ไปยุ่งอะไรเนี่ย <laughs> ทำไม
<chuckles> แต่คุณแม่เขาก็เหมือนเขาก็เวลานั้นเขาก็พยายามสอนเราด้วยเหมือนออมทรัพย์สัจจะเมื่อก่อนเขาก็ให้เรามีส่วนร่วมมีอะไรอย่างเงี้ยครับช่วยดูช่วยตรวจอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อ๋อให้น้องปอให้อาจารย์ไปอยู่ช่วยด้วยช่วยอะไรบ้างนะคะ
ในสมุด ใช่ใช่ เหมือนคือช่วยดูช่วยนับสมุดอะไรเนี่ยเพราะตอนนั้นเราเป็นเด็กมากครับประมาณใช่ครับ
ค่ะค่ะ อ๋อเอาเรียกมาช่วยงาน
ก็รู้สึก ใช่ไหม
มาปอนว่างลูกมานี่นับสมุดฝากซิอะไรอย่างเงี้ยค่ะรำคาญไหม
อ่าใช่ ใช่ ก็ไม่เท่าไหร่เพราะมันเป็นตอนกับเนื่องจากว่า กับคุณแม่มันจะเป็นงานที่อยู่ในบ้านนะครับก็แบบดูเอกสารดูบัญชีดูสนุกสนุกขำๆทำไปอะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อ รู้สึกสนุกสนุกดีเนี่ยอ่า อ่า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 ค่ะเริ่มต้นที่ตัวเองลงมือมาทำกิจกรรมเองจริงๆเหมือนที่พ่อกับแม่ทำเมื่อไหร่คะ
ครับ ผมเริ่มตั้งแต่เป็นรองประธาน นักเรียนนะครับตอนป .5
ป.5
ใช่ครับ
เป็นรองประธานนักเรียน
ใช่เป็นรองประธานนักเรียนคือจริงๆเนี่ยคนที่สมัครเป็นตอนนั้นโรงเรียนบ้านลำทับนะครับอยู่ที่อำเภอลำทับจังหวัดกระบี่เนี่ยคนที่จะสมัครเป็นคณะกรรมการนักเรียนเนี่ยส่วนมากจะเป็นพี่ป
อ่า ค่ะ
.6
อ่าอ่าค่ะ
แต่เราเป็นเด็กป .5 ครับแต่ด้วยความที่บุคลิกความเป็นผู้นำของเราด้วยอาจจะตัวใหญ่
อ่า อ๋อ
เราก็เลยสมัครไปรอบแรก
สมัครคิดยังไงไปสมัคร
ก็เราอยาก
พี่เขาแข่งกันป.6
ใช่ครับแต่เราก็อยากทำอะครับเรารู้สึกว่าป .5 มันก็มีสิทธิ์สมัครได้เราก็อยากทำ สรุปว่า
เออ
สรุปว่าเราได้การคัดเลือกเป็นรองประธานตั้งแต่ตอนป .5
โอ้ค่ะตั้งแต่ตอนนั้นแล้วรู้สึกยังไงตอนที่ได้รับคัดเลือก
ใช่ครับ ใช่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราได้ทำ เราได้ มันรู้สึกว่าเราได้ทำเราได้แสดงออกเราได้ช่วยเหลือเพื่อนเราได้แบบนี้ครับบางทีแบบเอ้ยไปแบบบางทีแบบด้วยความที่เราเป็นป
อะฮะ
.5 แล้วรุ่นพี่ป
อะฮะ
.6 อะไรเนี้ยเราบางทีเราต้องตรวจเวรตรวจอะไรนะครับเรารู้สึก
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ก็มันก็สนุกดีนะครับหมายถึงว่าเราได้ไปช่วยครูบาอาจารย์ด้วยอะไรเงี้ยครับ
อื
มันรู้สึกว่า
ม
บางทีมัน ก็ทำไปก่อนโดยตอนนั้นเรายังไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าผลมันจะเป็นอะไรอะครับแต่ว่าเรารู้สึกว่าเอ้ยเราอยากทำอะเราอยากเป็นผู้นำ
อะฮะ อยากทำเพราะอะไรมันต้องมีเหตุของความอยากเนาะอาจารย์อยากเพราะ
ครับ
เฮ้ยมันดู เท่ดีนะคุมพี่
ครับ ก็ไม่ถึงกับเท่แต่เรารู้สึกว่า
หรือรู้สึกยังไง
มันได้ช่วยโรงเรียนบ้างได้นี่บ้างอะครับ ผมก็แต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะสมัครเราอยาก
อยากเป็นผู้นำ
จะเป็นผู้นำประมาณเนี้ยครับใช่
อยากเป็นผู้นำ ป.5 ก็จะเป็นก็ได้นะก็น่าจะเป็นได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมรู้สึกอย่างนั้นเหมือนมันเป็นความท้าทายอะไรอย่างเงี้ยไหมอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับใช่ อาจ จะด้วยครับส่วนหนึ่ง
เออน่าจะเป็นเด็กป.5 คนแรก
ใช่
ของโรงเรียนที่มาเป็นรองประธานนักเรียนอย่างนั้น
<laughs> ใช่ ใช่ครับ
ต้องทำกิจกรรมอะไรบ้างตอนนั้น
ตอนนั้นแหละครับก็เป็นประธานตอนมันพอป .5 เป็นรองป .6 เป็นประธานใช่ไหมครับ
ค่ะ โอ้ขึ้นมาเป็นประธานเลยโดยอัตโนมัติเหรอคะ
ใช่พอปใช่ไม่ครับป .6 ก็เลือกตั้งอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อเลือกตั้งอีกครั้งอ๋อ
ก็ได้เป็นประธานนักเรียนแล้วครับตอนนี้ก็
โอเค
ตรวจเวรตอนเช้าครับก็จะมีเวรมาถึงเราต้องไปก่อนแล้วก็เปิดเพลงแล้วก็บอกว่าถึงเวลาทำความสะอาดแล้วนะก่อนที่จะเข้าแถวอะครับทุกคนก็ทำแล้วหลังจากนี้เราแล้วก็คณะกรรมการก็ไปตรวจความสะอาดของแต่ละปอะครับที่ว่าต้องรับผิดชอบอะครับแล้วก็ไปตรวจความสะอาดตรวจเสร็จก็เออโอเคมันเรียบร้อยก็มารายงานครูรายงานครูพอถึงเวลาจะเข้าแถวเคารพธงชาติเราก็กดออดตีดก็เคารพธงชาติ
ค่ะ ค่ะ อะฮะ อาค่ะค่ะ ค่ะ อืม อา
แล้วก็เรากับเพื่อนก็เป็นผู้นำในการร้องเพลงชาติไทยสวดมนต์อะไรประมาณนี้ครับก็จะแบบนักเรียนเคารพตรงอะไรประมาณนี้แล้วก็ปล่อยแถวอะไรนะครับ
อา อา โอ้โฮดูแบบ
จับไมค์เมื่อก่อน
เป็นผู้มีอำนาจรองจากครูเลยนะดู
<laughs> ใช่ครับหรืออาจจะเป็นเหตุผลที่ผมชอบก็ได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับ
<laughs> ใช่ไหม เรารู้สึกว่าเหมือนพ่อเป็นอบตเหมือนแม่เป็นประธานชมรมเรา
ใช่ครับ
เป็นหัวหน้านักเรียน
ครับ
อะไรรู้สึกแบบภูมิใจ
ภูมิใจ
ภูมิใจนั่นคือระดับชั้นประถม
ใช่ครับ
เริ่มกิจกรรมก็ตั้งแต่ตอนนั้นหลังจากนั้นก็เริ่มทำกิจกรรมมาเรื่อยเลยจนกระทั่งได้รับรางวัลมากมายเดี๋ยวพักครู่หนึ่งก็แล้วกันที่ต้องเล่าละเอียดมาตั้งแต่วัยเล็กตั้งแต่เรื่องที่มาที่ไปของครอบครัวเพราะอยากให้ท่านผู้ชมเห็นนะคะ
ครับ
การหล่อหลอมคนคนหนึ่งให้ออกมาเป็นคนคิดดีทำดีแบบนี้ มีปัจจัยเยอะค่ะบางแขกรับเชิญบางท่านถ้าท่านผู้ชมสังเกตเห็นก็ยากจนมากยากจนขนาดไหนแต่ก็ยังพยายามขวนขวายกระตือรือร้น บางบ้านไม่ได้ยากจนมากแต่มี ตัวอย่างของสารเข้มข้นในครอบครัวที่โอ้โหเข้มข้นในเรื่องของการทำความดี ก็ซึมซับสิ่งเหล่านี้มากรณีอาจารย์ปอนเป็นกรณีนั้นคือซึมซับ ความเข้มข้นของการเป็นผู้เสียสละมาเดี๋ยวเราจะกลับมาคุยกันต่อว่าความเข้มข้นในเรื่องนี้เนี่ยต่อยอดกันไปได้ถึงขนาดไหนพักครู่เดียวเดี๋ยว